ของเข้าแล้วนะคะสำหรับโชว์ทีวีพิงโกค่ะ ขอบอกว่ารุ่นนี้นะคะ มาไวหมดไวมากๆ โชว์ทีวีที่เรียกได้ว่าขายดีที่สุดในตอนนี้ แถมราคานะคะ ดีงามมากๆ สไตล์Klong9เฟอร์นิเจอร์จริงๆ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าทำไมรุ่นนี้ถึงขายดีทำไมลูกค้าถึงซื้อเยอะยอดจองยอดสั่งซื้อถล่มทลาย แอบกระซิบบอกกันนิดนึงว่าถ้าล็อตนี้หมดไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่ฟังก์ชันเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือรุ่นนี้จะมีตู้โชว์ ขอบอกว่าตัวใหญ่มากทั้งซ้ายและขวา 2 ตู้เลย ภายในจะมีชั้นกระจกทั้งหมด 4 ชั้นเลย แล้วก็มีช่องเก็บของ 5 ช่อง มาพร้อมกับไฟดาวไลท์ด้านบน วางของโชว์ยังไงก็สวยงามจริงๆ ส่วนหน้าบานตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจกใสแบบนี้ มองเห็นของด้านใน มาพร้อมกับตัวกรอบประตูตรงนี้ที่เป็นสี pink gold ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีลิ้นชักสำหรับเก็บของถึงฝั่งละ 3 ชั้นด้วยกัน สามารถเก็บของได้อย่างมากมายมหาศาล และตรงกลางตรงนี้นะ เป็นบานกระจกทั้งหมด 4 บาน เก็บงานเนี้ยบสวยถึงด้านใน มาพร้อมกับกรอบประตูที่เป็นสี pink gold เข้าเซตกันมากๆสำหรับตรงกลางนะคะ มองขึ้นไปด้านบนนะ จะเห็นมีไฟ warm light ถึง 2 จุด ซึ่งไฟ warm light แบบนี้จะทำให้สบายตามากๆเวลาดูทีวีนะคะ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะคะ จะมีการใช้เทคนิคขยับเพิ่มขึ้นมาอีก1 step เพื่อให้ทีวีของลูกค้านะคะ เด่นสวยงามดูได้สบายตามายิ่งขึ้น แล้วก็รับกับด้านข้างที่เป็นสี glow ทำให้ดูหรูหราเรียกได้ว่าที่สุดเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะคะ และส่วนตรงนี้นะคะ ขอบอกว่าขาดไม่ได้เลย คือเป็นส่วนที่เป็นปลั๊กไฟ สามารถเสียบปลั๊กทีวีได้ปลั๊ก USB ได้ และปิดเปิดสวิตช์ไฟได้ภายในจุดเดียวกันง่ายมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ และโชว์ทีวีพิงโกตัวนี้นะคะ จะมีความกว้างอยู่ที่ 3 เมตรค่ะ และความสูงอยู่ที่2เมตร30 เรียกได้ว่าขนาดเทียบเท่างานบิวเลยนะคะ วัสดุของโชว์ทีวีพิงโกนั้นทำมาจากไม้ particle board ซึ่งมีความหนาแข็งแรงทนทานมากๆ ปิดผิวด้วยเมลามีน เรียกได้ว่ากันรอยขีดข่วนเวลาเราวางสิ่งของได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับโชว์ทีวีพิงโกนี้ ราคาเพียง 29,000 บาทเท่านั้น ส่งฟรีกรุงเทพและปริมณฑลหรือรอบๆร้าน 70 กิโลเมตรเลยนะคะ หากสนใจสินค้านะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Klong9เฟอร์นิเจอร์ IG Klong9เฟอร์นิเจอร์ และ YouTube Klong9เฟอร์นิเจอร์ค่ะ แอบบอกแบบเสียงดัง ๆ เลยนะ ไม่กระซิบว่าโชว์ทีวีพิงโกสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ มาดูของจริงได้ที่ร้านKlong9เฟอร์นิเจอร์ เราอยู่คลอง9ธัญบุรีนะคะ วันนี้มะนาวขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ